พลอยเท้ามาชั่วโมงแล้ว ตะคริวจะกินเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณนายโอซาวะเขาต้องยืนพลอยเท้าแบบนี้ด้วย เป็น character เฉพาะของคุณนายโอซาวะครับ วันนี้เมกุมิ Channel เราพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาอยู่กับร้านโอซาวะสาขาใหม่ อีกแล้วเปิดอีกแล้วนะครับ ที่ย่านถนนสาทรกัลปพฤกษ์ขาออกครับ เอาใจคนเลิกงานกลับบ้านนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟน OZAWA RAMEN อยากกินอาหารก่อนกลับบ้าน มีมื้อเย็นอร่อยๆ หรือซื้อไปฝากที่บ้านนะครับ วันนี้เรามาในคอนเซปต์ที่เอาใจนักลงทุนที่อยากเปิดสาขาในทางขาออกโดยเฉพาะนะครับ มาในคอนเซปต์ของทาดาน อยาก take out มาที่นี่อยาก take พี่เอาเบอร์ไปครับ คอนเซปต์ของการ take out ครับผม ความน่าสนใจของสาขานี้นะครับ คือเรื่องของการจัด social distancing ในรูปแบบที่ไม่มีร้านอาหารไหนจัดมาก่อนในปั๊มน้ำมันนะครับ ที่นี่มี location ที่สวยงามมากครับ Opening ด้านหน้านะครับ ถ้าเราเห็นแล้วขับรถมาเนี่ยฟราบนะครับ ใครแตะเบรกไม่ทันก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเขาเปิดตรงนี้นะครับ กว้างมากเลยครับ ให้กับคนที่ขับรถมาจากทางฝั่งในเมืองสาทรนะครับ ขาออกได้เห็นชัดเจนว่าที่นี่มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายให้คุณแวะเบรกนะครับ และเราได้ secure location นี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการสนใจจะลงทุนนั้น เรามี location ดีๆ มาให้ต่อเนื่องนะครับ และเรามักจะเป็น first priority นะครับ รายชื่ออันดับหนึ่งของปั๊มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นบางจากหรือปตท เราได้สาขาได้ location มาก่อนเสมอนะครับ นี่คือโอกาสจุดเด่นในการลงทุนนะครับทำเลทำเล และทำเลครับ วันนี้เรามาในคอนเซปต์ของ Ozawa Take Out เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาใจแฟนๆราเมงทุกคน เชิญตามมาครับ ใครช่วยเอาชามไปเก็บที เข้ามาดูกัน ทับทับทับ เข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอป้าย please serve yourself นะครับ นี่คือร้านที่เราต้องดูแลตัวเอง เป็นคอนเซปต์ของโอซาวะในรูปแบบใหม่ครับ เราต้องการลด traffic ในร้านลง เพิ่มพื้นที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้นั่งอย่างสบายขึ้น ไม่ต้องมีพนักงานเดินไปเดินมา เราจัด flow แบบใหม่ครับ ลูกค้าที่เดินเข้ามาในนี้นะครับสำหรับคนที่เป็น Take out นะครับ ลูกค้าขากลับบ้านส่วนใหญ่เราจะซื้อ Take out กันเยอะ ถ้าคุณซื้อ Take out คุณมายืนที่เคาน์เตอร์นี่แล้วสั่งได้เลยทันที โอซาวะใน ยี่สิบ สาขาที่ผ่านมาอยู่ข้างหลังหมดเลย ตอนนี้เราย้ายครัวเข้ามาข้างหน้า เพราะเรารู้ว่าเราต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับสำหรับแฟนๆราเมงที่ชอบกินโอซาวะอยู่แล้วไม่ต้องนึกเมนูกินได้เลยทันทีนะครับ สั่งได้เลย เรามีเมนูตรงนี้ให้สั่งของนะครับ station ทำความสะอาดปกติเหมือนเดิมนะครับ ระบบ auto ทำความสะอาดนิ้วมือนะครับ สั่งอาหารนะครับ เมนูโปรดอะไรก็สั่งไป หลังจากนั้นนะครับรอตรงนี้นะครับ หรือจะรอข้างหน้าร้านก็ได้ flow ของการเข้าและออกนั้นสนุกมากครับ เข้าประตูนู้นแล้วก็ ออกประตูนี้ เราต้องการให้คนไม่เดินสวนทางกันครับ มันไม่ใช่เป็นแค่ social distancing อย่างเดียวครับ แต่มันเป็นการจัด traffic ในร้าน เพื่อไม่ทำให้คนนั้นไม่ต้องเดินสวนกันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดระเบียบในการจำหน่ายจัดจ่ายอาหารให้มากขึ้น นี่คือคอนเซปต์ใหม่ของโอซาวะนะครับ ในรูปแบบของการเน้นการ take out แต่เราไม่ลืมที่จะจัดบริเวณนั่งรับประทานอาหารครับ ในพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตรของเราในสาขาบางจากสาทรกัลปพฤกษ์นี้ สามารถรองรับลูกค้าได้ถึง ยี่สิบ seat นะครับ ภายใต้พื้นที่แค่ สี่สิบ ตารางเมตร บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ ยี่สิบ seat ก็ได้มาตรฐานนะ แต่จริงๆ ลองดูให้ดีครับ ครัวของเราอย่างเดียวนั้นซัดไปแล้ว ยี่สิบ ตารางเมตรครับ ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ครัวใหญ่มากนะครับ ในขณะที่พื้นที่ seat ของเรานั้นจัดแบบ Optimize ครับ ให้ทุกคนสามารถมีพื้นที่ส่วนตัวได้ แต่ ยี่สิบ seat สามารถแพ็คลงไปในพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตรได้ ในสาขานี้เรารองรับเรื่องของการทำ Take out โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราลองมาสั่งกันดูครับว่าการทำอาหารแบบ Self Service ในสไตล์โอซาวะนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ขอสั่งอาหารนะครับ ผมเนี่ยมากี่ทีกี่ทีก็จะกินแต่ OZAWA RAMEN ครับ ชื่อเจ้าของร้านเลยนะครับ เอาต้นตำรับเดิมของเขานะครับ เป็นเป็นการผสมผสานน้ำซุปในแบบที่เป็นเฉพาะของเขาที่มีความแตกต่าง และไม่เหมือนใครในเรื่องของน้ำซุป และเส้นที่เหนียวนุ่มนะครับ วันนี้ผมสั่ง OZAWA RAMEN ครับ ขออนุญาต
นะคะอยาก
โอซาวะ
รับเป็นอะไร
ขอเป็นโค้กซีโร่
โค้กซีโร่อันนี้เป็นคิวของลูกค้านะคะคิวแปด
อืม คิวที่แปดนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรออาหารกันนะครับ ทางเดินกว้างขวางนะครับ เมตรยี่สิบ ก็ที่นั่งนะครับ สังเกตว่าที่นี่ทำที่นั่งต่ำกว่าโอซาวะสาขาอื่น เหตุผลคือเราต้องการให้เกิดการมองเห็นครับจากข้างในนะครับไปสู่ครัวด้านหน้า สไตล์การตกแต่งร้านยังเป็นแบบเดิมทุกอย่างครับ ไม้สนจากญี่ปุ่นแท้นะครับผม ทุกอย่างเป็นการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ก่อสร้างโดยทีมช่างชาวญี่ปุ่นนะครับ เมนูต้นตำรับคิดค้นโดยชาวญี่ปุ่น บริหารจัดการโดยชาวญี่ปุ่นนะครับ กินโดยคนไทยครับ OZAWA RAMEN นี่ก็จะใช้เวลาทำประมาณ หก นาทีนะครับ
คิว แปด OZAWA RAMEN ได้แล้วค่ะ
หกนาทีเป๊ะเลยคิวแปดของเรามาแล้วนะครับ เมนูที่รอคอย OZAWA RAMEN อันนี้ยอดฮิตเลยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเอาไปไว้ที่โต๊ะเลยนะครับลูกค้านะครับ Serve yourself ตรงนี้มีป้ายบอกนะครับ Please serve yourself นะครับลักษณะการบริการของที่นี่ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับ ช้อนตะเกียบอะไรหยิบเอาเองนะครับ และนี่ก็คือเมนูราเมงต้นตำรับของ OZAWA RAMEN นะครับน้ำซุปเนี่ย ผสมกับพริกแล้วก็ซุปเข้มข้นนะครับต้มอย่างข้นสุดๆเลย มาพร้อมกับเส้นราเมงที่เหนียวนุ่มตามสไตล์ต้นตำรับนะครับแป้งจากญี่ปุ่นนะครับเป็นแป้งทำราเมงโดยเฉพาะนะครับ ขออนุญาตรับทานให้เลยนะ อืม คือมันต้องซูดน้ำซุปน้ำสดน้ำซุปเข้าไปด้วยนะครับ เส้นเหนียวเวลาเคี้ยวนี่จะเต็มคำมากๆที่ผมชอบที่สุดก็คือหมูชาชูอร่อยแล้วก็นุ่มมากชาชูบาง แต่ได้รสชาติเต็มคำจริงๆ อิ่มอร่อยจนคำสุดท้ายครับ มันไม่ใช่การอิ่มธรรมดาฮะมันคือการจุกเลยฮะ กับเส้นที่เสิร์ฟมานะครับเส้นราเมงเหนียวแน่นมากครับกินทีอิ่มทั้งมื้อนะฮะ แล้วเราก็กินแบบอย่างนี้ฮะกันเป็นประจำลูกค้าที่มานี่ อิ่มทุกคนนะครับ แล้วเวลาเสร็จแล้วฮะ Serve yourself นะครับกับร้านในคอนเซปต์ใหม่ของ OZAWA RAMEN ต้องยกไปเก็บให้เขาด้วยนะครับ ก็เป็นอันจบไปนะครับ ง่ายๆกับการทำ Serve yourself ในสาขาของโอซาวะปั๊มน้ำมันบางจากนะครับบนถนนสาทรกัลปพฤกษ์ขาออกครับใครกำลังจะกลับบ้านนะครับผ่านมาทางนี้นะครับหรือใครที่คิดว่าอยู่ในแถวนี้แล้วต้องการชิมราเมงอร่อยๆนะครับในรสชาติที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆมาที่ OZAWA RAMEN สาขาบางจากได้นะครับเข้าออกง่ายมากนะครับปั๊มน้ำมันหน้ากว้างมากนะครับเรานำเสนอประสบการณ์ห้างสรรพสินค้าในราคาปั๊มน้ำมันให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต้องการชิมรสชาติของราเมงแท้ๆจากญี่ปุ่นครับรับรองสาขานี้นะครับจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในรสชาติและงานบริการอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับแบรนด์แฟรนไชส์ดีๆที่ต้องการลงทุนในร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆนะครับทำโดยคนญี่ปุ่นออกแบบโดยคนญี่ปุ่นนะครับคิดสูตรโดยคนญี่ปุ่นนะครับและบริหารจัดการโดยคนญี่ปุ่น มาที่นี่ครับเมกุมิกรุ๊ปเรามีทางเลือกให้ครับตอนนี้เรามีสองแบรนด์แล้วนะครับคือ OZAWA RAMEN และคาราเกะเคียวไดนะครับ OZAWA RAMEN ก็เป็นราเมงสูตรญี่ปุ่นแท้ๆที่เราโด่งดังมากในประเทศไทยในตอนนี้นะครับและคาราเกะเคียวไดนะครับซึ่งเป็นเมนูไก่พิสดารอร่อยมากนะครับเนื้อไก่ไม่เหมือนกับไก่ทอดทั่วไปที่เราเคยกินมาแน่นอนนะครับใครที่อยากลงทุนนะครับติดต่อมาทาง Megumi Channel ได้นะครับเรามี location ให้คุณเลือกมากมายนะครับ list ของร้านที่อยู่ในปตท โอ อาร์ หรือว่า list ของร้านที่อยู่ในปั๊มน้ำมันดังๆต่างๆเราสามารถนำเสนอให้คุณเลือก location ที่เหมาะสมเพื่อการลงทุนที่ดีและคืนทุนเร็วที่สุดนะครับเราหวังว่าจะได้พบกันนะครับวันนี้ ขอฝากสาขาปั๊มน้ำมันบางจาก สาทรกัลปพฤกษ์ขาออกไว้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับขอให้พวกเราสนุกกับการ รับประทานอาหารญี่ปุ่นคุณภาพห้างสรรพสินค้าในราคาปั๊มน้ำมันครับ
ありがとうございます。